มันเห็นอันนี้ เออเออ
นี่โทรศัพท์ไม่ไม่
พี่ว่าเอาเอารถไปอีกหน่อยนึงพี่ว่ารถไปทางอะไรนึงเดี๋ยวถอยมาก่อน ตัวมาทางนี้ เออมามามันมาประดับ ยังไงพี่เนี่ย
อันนี้เอาถีบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าพึ่งมันยังไม่เสร็จเลย
แม่
เดี๋ยวเดี๋ยว เราก็มาทำคริสต์มาสกันนะคะ
ขอจับก่อนนะ
จะฟังมาแบ่ง
เออโอเคได้อยู่ ให้เอียงเอียงมาทางที่เอียงมาทางที่อะไร
ลูกนะ
เดี๋ยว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 
หนึ่งสองสาม
เดี๋ยวพันตรงไหนก่อนเอาสีอะไรก่อน
เอา
แบบนี้
หัวหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาอันนี้ใส่ก่อนเดี๋ยวเพิ่ง
รถประสาท ความต้องกู
เดี๋ยวอย่าเพิ่งเอานี้ใส่
ฟังยายมาลูกกันเลย
ไอ้สียาว
พี่ดาวเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่มันไม่ยาว
ประสาท
เดี๋ยวอย่าเพิ่งรอ
ลุยพม่าค่ะ ไอ้บอสรถเล็กน้องเปิดประตูได้บ่
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่มัน
เอาไอ้บอสเอามา
แม่จะหมุน
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยหมุนเอาพันนี้ก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวแม่พันนี้ให้ก่อน
ยังเอามาเนี่ย เอายังนั่น เอาสิวาดไหม
แป๊บนึง
โอ้
มาทางนี้มาทางนี้มาช่วยพันแม่ทางนี้ก่อน
บอส ไป
พันทางนี้ก่อนเนี่ย พันต้นนี้ก่อน
แม่
เดี๋ยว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 ทีละอัน
กินไปแล้ว
เออ
ไม่ใช่ต้องคิดมากไม่ใช่กินแมว
เดี๋ยวเดี๋ยว
คิดแมว
พันสีนี้ ตาตาอะไรล่ะเข้าตามันจะเข้าตา ไม่พัน เอาพันก่อนสิพันไปเออ มานั่งทางนี้ตัวมานั่งพันทางนี้พันทางนี้
นั่นแล้วใช่ปะ
ถือไปถือ พันไป พันยัง
เจ๊โดนจอดสับ
เดี๋ยวพันข้างบนก่อนเดี๋ยวค่อยพันนะ
ไอ้บอส
หือ
รถเล็ก
อาโตพันทางนี้โต
เปิดประตูได้
พันทางนี้
โอ้ยเชี่ยนี่มึง
พันทางนี้
อ้ายมีได้แต่บกหลายคันเลย
จักขั้น
มีบกหลายเลย
จักขั้น
เฮ้ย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 
อ้ายบ่ได้นับ
โตพันยัง นี่พันทางนี้โต
ตำสุ่มตำ
พันนี้พัน พันข้างบนยืนก่อนยืนขึ้นมายืนขึ้นเอาพัน พันมาเอาพันไป พันไป พันมาข้างบน
ได้
พันทางนี้สิ
ดูดิ ดูดิ
เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยพันผิดทางแล้ว พันยัง เอาแม่พันให้ดูดูดูก่อน
คุณไฟมาเขากูหมด
ทำเองนะคะต้นคริสต์มาสทำเอง
ไฟมาเขากูหมดเหรอ
ใช่ ทั้งบอกทั้งถ่าย
อู้มาแล้วมาแล้วอู้ เอาบอกบอกให้หลัง
ไปดีนะ
อันนี้ เอาสีอะไรเนี่ยอ่ะหันด้านข้างอันนี้
ได้สวย
ไปยัง ไปยัง หันด้านข้าง หันด้านข้าง เอาที่ไหนเอาที่ไหน เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวเอาพักพัก เอาด้านไหน โอ้ยเดี๋ยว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 
อันอันอันเจี๊ยบเนี่ย ไอ้เจี๊ยบมันไปก่อน
ถ้าไหนมา ก็เอาให้ละ ติดมันเดี๋ยวเดี๋ยวติดเทปก่อนเทปมา เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ติดเทปก่อน
ปั๊บปั๊บ
หลอกวาว
เฮ็ดแบบมั่ว
ว่าเดี๋ยว ดอกเปล่า
หลอกวาว
อาตัวติด อาชีอาชีอาชีลงใช้ลงใช้
สีอะไร อ่ะได้พันไปอ่ะป๊อปป๊อป
ปั๊บไอ้ ตามกันเลย
อ่ะ สีอะไร ไหนล่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว เอามัดก่อน
เขาจะพันจะมาถามกูดิบัด
จะไปปาจิโต
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่มัดก่อน
ไม่หยังสิว่าหยัง ว่าหยัง
พัน
ไอ้บอสลามาหา
เพิ่นสีเขาติดอยู่พุ่นเอาไปลงสีโลดไปลงสีโลด
ๆอ้ายกำลังเฮ็ดรถอ้ายให้มันหนัก
ไปเบื่อแล้วสีเขาอยู่หั่นล่ะ
ผู้ใดไม่ใช่บวย
เออไป
มัด
เปิดประตูบ่ออก
ลงสีโลด
มัดก่อนไปมัดก่อน
ว้าย
เสียงลงสีดังบ่ปับ
ฮะ
อาชีต่อไป
ยัง
ลงสีเฮ็ดปิดหรือยังลงสีได้ยินเสียงบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวมัดก่อน เสียงลงสีอยู่
ตอนมาเห็นแต่เพิ่นสีอยู่
เด้ เออ
ไปเดินไป
อันนี้ตอน เอาไอ้บอสเฮ็ดหยังอยู่นี่โอ้ตำส้มตำบ่เดี๋ยวขอไปเอาเนื้อมาอีก
นี่เด้เอาใบพลู
เดินไป
แม่นใบพลูบ่วะ
อู้ดีน้ำมัน
เออไปเดิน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 
อ้ายอ้ายยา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 เอารถมาได้
ข้างล่าง
นี่อ้ายวัตถุดิบ
เอาลงข้างล่างอีกเอาลงข้างล่าง
ใส่โคก
หามึงรถกูห่างหมด
อีก ได้ยัง
บ่เหลือที่จะ
ได้ยัง
เออ
ถ้าสันอ้ายเอารถดับเพลิงมาล่ะ อ้ายเอารถตำรวจมาล่ะ
อือหือ เอารถคันนี้ เอารถนี่
อ่า
อ้ายไปหาซื้อรถก่อน
ไปดู
มาแม่มาแข่งกัน
เดี๋ยวอ้ายมาหา
ยังไม่ดูเลยเดี๋ยวก่อน
เสือกวาว
อ่ะโตข้ามไปอีก
บักยาวเลยวะ
ตาถือไปทางเดินไปถือไป ถือพันไปถือไป
มาเฮากูบอดอะพุ่นนั่นดิ
อ่ะถือไป
เดี๋ยวก่อนตุ๊ตา
โอ้ยโอ้ยตรงตรงๆเนี่ย เอามาไป โอเคเอาพันนี้ขึ้นอีก พันข้างล่างข้างล่างยังไม่พันเลย ใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้ว โอเค สวยยัง
ยังไม่สวยตรงนี้
เออพันพันอ่ะพี่ปุ๊บปั๊บพัน พัน
ไปตรงอยู่ไหน
ข้างไหน
ไป ไปอยู่ไหน
เอาเกาะเลยเอาเกาะข้างบนเลย เอาเกาะเลยเอาเกาะมาทางบนเลย เกาะเลย เออ ไม่เกาะตรงมันที่ว่างข้างล่างอ่ะ เออนั่นแหละอันนี้เกาะให้ เออ เกาะตรงนี้นี่นี่ เกาะใส่นี่เลย อ่ะไปหมุนไปทางนี้หมุนมาทางนี้ เอาหมุนหมุนทีนี้
ป้าไอ้ยืนรถเล็กรถเด้อ
ตัวออก ตัว
เอา
อืม
เออ โอเคโอเค หมุนสวยยังแล้วหมุนแห้งไหมล่ะมันก็ยานเลยหมุนเบาๆหมุนงาม
เอา อ้าวเอาไว้ติด
ๆอ่ะโต๊ะหมุนมา โต๊ะหมุนมา
โอ้โหโคตรเท่หรือเปล่า
โอ้
ไหน
ไอ้บอสมันตัว
โอเคไหนมาอย่างนี้ มา
เปิดประตูดีไม่ได้เหรอ
หนึ่งตัวหลาครับหนึ่ง แต่ลัมโบโซจริงๆ
ทีนี้ตาตาเราจะเราจะเราจะ
โต๊ะเถอะ
เฮ็ด เฮ็ดแต่หัวปีปานฮอดมือห้างพอดีล่ะ
เข้าไปงาน
ปัตติเจระปัตติเตเตแน่แน่
นี่ตัวเจ็บอ่ะ
โอเค เสร็จยัง
ตา
โอ้ย มันก็พังแล้วออกมา
โอ้ย
ออกมา สวยยัง
เรือแล้ว
ดึงคือลือ
สวยยัง ออกมา ไหนเอามายืนเจ๊ตากับยืนต่อมายืนตรงนี้ก่อน
สายละ ดาล่า
ดารามาแล้ว
ยืนตรงนี้แหละต่อมายืนนี่ตามายืนนี่ ยืนไปคนละทางอย่าเพิ่งีเข้าไปมันก็พังตรงนี้เดี๋ยวแม่ถ่ายรูปก่อนอ่ะยืนลุกขึ้นยืนแหม
เปิดประตูด แน่นั่นนั่น เอาไป มึงเห็นอีหยังนี่
เอาตามันก็โผล่มันก็พังก็ยืนขึ้นก่อนเออเอออ่ะอ่ะตายืนเดี๋ยวแป๊บนึงแม่ถ่ายรูปนะโอเค
ไอปีประตูแล้ว ไอ้ไม่เห็นไร
ยืนก่อนนะอ่ะรอแป๊บนึง เอาตัวอ่ะหน้ามาดีๆหนึ่งสองสาม
แชะ
โอเค สวยงามตาไม่มองหน้าเลย <laughs> โอเคเอาบ๊ายบายหน่อย อันนี้ก็เป็นบ๊ายบายต้นคริสต์มาสน้องจุนโตะเจตานะคะ สวยหรือเปล่า
ขาดอยู่อย่างหนึ่ง
<laughs> หาอะไร
ขาดไฟ
ดาว
ดาว เออ เดี๋ยวเราเอาดาวมาติด
แล้วก็มองข้างล่าง
โอเค โอเค สวยมากเลยค่ะ
และแล้วก็ขาดมองข้างล่าง
เดี๋ยวข้างล่างแล้วเราจะซื้อมาใส่อีกให้มันปิดนะคะ มันไม่มิด
ตอนนี้ไอ้ก็ซื้ออันนั้นมาเตรียมเฮ็ด
มันหมดแล้ว โอเค
หมองมันเลยดิ
เออ
คิดมาตอนไหน
ของคิดมัน ว่าวันที่อันนี้ตัว วันที่อันใด
คุณคุณครู่ไป
เอา bye bye ให้หน่อย bye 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 แล้วพบกันใหม่นะคะทุกคนต้นคริสต์มาสเราค่ะ
อืม
โอ้โหอีตาดม <laughs>